สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่อยู่ทางบ้าน ในขณะนี้นะครับ ผมทราบดีว่า ในขณะนี้เป็นเวลาที่ท่านผู้ปกครองและนักเรียนเริ่มจะทำการพักผ่อน แต่ด้วยความหวังดีนะครับ เนื่องจากพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกในการสอบ กลางภาค ของภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางกลุ่มบริหารวิชาการเล็งเห็นถึงความสำคัญ ในการเข้าใช้ระบบ สอบออนไลน์ จึง ส่งให้ผม มาดำเนินการ ให้คำแนะนำ เรื่องของการเข้าระบบ และการสอบด้วยระบบออนไลน์ เราเริ่ม ขั้นตอน ดังนี้นะครับ ในขั้นตอนแรก ให้นักเรียนเข้าระบบ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ทรงธรรม ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ให้นักเรียนพิมพ์ที่ตัว ยู อาร์ แอล ด้านบนนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรงธรรม ดอท เอ ซี ดอท ที เอช จากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม Button นะครับ เข้าสู่เว็บไซต์โรงเรียน Watsongtham School จากนั้นให้ นักเรียน เลื่อนลงมานะครับ ให้เลือกแบนเนอร์ ระบบการจัดสอบออนไลน์โรงเรียน Watsongtham School เมื่อนักเรียนคลิกเข้าไปแล้ว ก็จะพบกับ ระบบการจัดสอบนะครับ สำคัญที่สุดก็คือ นักเรียนต้องล็อกอินอีเมลก่อน หากนักเรียนยังไม่ล็อกอินอีเมล เมนูด้านบนที่เขียนว่าสำหรับนักเรียน ก็จะไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นคุณครูขอแนะนำว่านักเรียนควรจะต้องล็อกอินด้วยระบบอีเมลของโรงเรียนก่อนนะครับ จากนั้นให้นักเรียนคลิกเลือก เมนูสำหรับนักเรียน เมื่อคลิกเมนูสำหรับนักเรียนแล้ว จะพบปุ่มกดจำนวน หก ปุ่ม ซึ่งแต่ละปุ่มจะแยกเป็นระดับ ครูขอสาธิตในระดับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งก่อนนะครับ เมื่อพรุ่งนี้ถึงเวลาสอบแล้ว ให้นักเรียนเข้าสอบตามเวลาสอบจริง เมื่อเราคลิกเลือกที่ปุ่มของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นักเรียนก็จะพบกับตารางสอบ ซึ่งตารางสอบจะกำหนดเวลาสอบ วิชาสอบ ห้องสอบ ห้องที่สอบ จำนวนข้อสอบ จากนั้นให้นักเรียนทำการคลิกเลือกรายวิชาที่จะทำการสอบ ซึ่งรายวิชาจะเปิดชุดข้อสอบตามเวลาที่กำหนดในการสอบ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการเปิดชุดข้อสอบ ให้ผู้เข้าสอบ ใส่เลขประจำตัวนักเรียน ลงไปในชุด หรือระบบเปิดข้อสอบ ซึ่งนักเรียนไม่ต้องใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษ โดยคีย์เฉพาะตัวเลขลงไปได้เลยนะครับ ครูขอแนะนำแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะยืนยันการเปิดชุดข้อสอบ ให้นักเรียนทำการสำรวจอีเมลที่จะทำการเปิดชุดข้อสอบ จำเป็นต้องเป็นอีเมลของนักเรียนเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าระบบจะเก็บอีเมลในการยืนยันเปิดชุดข้อสอบทุกครั้ง เมื่อนักเรียนได้ใส่เลขประจำตัวนักเรียนเพื่อเปิดชุดข้อสอบ ให้กดปุ่มส่ง เพื่อยืนยันในการเปิดชุดข้อสอบ เมื่อกดส่งแล้วนะครับ อย่าเพิ่งปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ ระบบจะตอบว่า ระบบได้บันทึกข้อมูลการยืนยันเปิดชุดข้อสอบเรียบร้อยแล้ว กรุณาคลิกเปิด ยู อาร์ แอล ชุดข้อสอบ นักเรียนก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เมื่อนักเรียนคลิกลิงก์แล้วนะครับ ระบบจะพามาที่การสอบออนไลน์ ครูสาธิตให้เป็นรหัสวิชาวอแหวนหนึ่งหนึ่งศูนย์สองวิทยาศาสตร์สองนะครับ ข้อสอบแบ่งออกเป็นสองชุดนะครับ ชุดแรกให้นักเรียนกรอกเลขประจำตัวอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อยืนยันในการเข้าทำข้อสอบ ให้นักเรียนกดไปนะครับ โดยใช้เลขประจำตัวนักเรียนนะครับ จากนั้นกดปุ่มถัดไปก็จะเป็นการเริ่มทำข้อสอบ ครูขอแนะนำแบบนี้นะครับ หลังจากทำข้อสอบเสร็จทุกครั้ง ให้ตรวจสอบการทำข้อสอบ ว่านักเรียนทำข้อสอบครบหรือไม่ หากนักเรียนยังทำไม่ครบ จะมีการแจ้งเตือนว่ามีข้อสอบบางข้อทำไม่ครบ ให้นักเรียนทำให้ครบ จากนั้นถึงจะกดปุ่มส่ง หากนักเรียนท่านใดมีปัญหาในเรื่องของการทำข้อสอบ หรือระหว่างการทำข้อสอบ หรือระหว่างการเข้าทำข้อสอบ ให้นักเรียนติดต่อมายังกลุ่มบริหารวิชาการนะครับ หรือนักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านล่าง ซ้ายมือของจอ เพื่อเข้าสู่ระบบ ไลน์ Official นะครับ เพื่อเป็นการติดต่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้น อย่างไรก็ดี ขอให้นักเรียนได้เข้าระบบก่อนเวลาสอบจริง เพื่อเป็นการตรวจสอบว่านักเรียนสามารถเข้าระบบได้ หากมีข้อสงสัยประการใด นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ดังที่แจ้งไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ ทางระบบจะมีการตอบกลับให้เร็วที่สุด หรือนักเรียนสามารถโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ของโรงเรียนได้ ศูนย์ สอง สี่ หก สาม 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 สี่ ห้า ต่อ หนึ่ง สอง หนึ่ง และ หนึ่ง สอง แปด ในเวลาทำการเท่านั้น สำหรับวันนี้ ครูคงจะรบกวนเวลาผู้ปกครองและนักเรียนแต่เพียงเท่านี้ การจัดสอบในครั้งนี้ หวังว่านักเรียนคงจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดมีปัญหาก็ติดต่อมาตามที่แจ้งไว้ ขอบคุณครับ